สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้บ่ได้เอาฮอดซ้อน ไปเอาซ้อนก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เพิ่นไถนา เสียงก็สิดังแหน่ กินข้าวจ้าพี่น้องกินข้าวแลงนำแพเด้อจ้า เพิ่นไถ นาลุงเวทนาแพไถแล้ว เอ้อตาหน่อยพัด นี่ใส่ปลากระป๋อง มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำแพจ้าข้าวแลงเด้อนี่แพอาบน้ำตะเวนมื้อนี้แพย้านไฟดับ เมื่อวานนี้ไฟดับแพได้อาบน้ำสามทุ่ม มันร้อน เพิ่นก็สิว่าอยู่ดอก ข้อยไถทุ่งของเจ้าเจ้าก็กินข้าวข้อยมาไถทุ่งนี้เจ้าก็กินข้าวอีกเพิ่นสิว่าอยู่
ลุกขึ้นเร็วเร็ว เนเน่ลุกขึ้นเร็ว
มื้อนี้ว่า
หัวถึงดินแล้ว
สิเฮ็ดของส่งให้พี่น้องมื้อนี้ บัดนี้
ลุกขึ้น
มันคาเทิงไถนาเทิง เมื่อวานเมื่อคืนนี้ พายุเข้า อั่น ข้าวของเขาเสียหายนิดนึง
พ่อไปแล้ว
นี่ไป
คนดื้อพ่อไปแล้ว
มื้อเช้านี่ล่ะ แม่ไปซื้อของมาเตรียมไว้แล้ว
เอ๊
จะได้ยินเสียงแพบ่บุพี่น้องได้ยินบ่ โทรศัพท์ตาหน่อยมันมักบ่ค่อยได้ยินเสียงคนดอก
โอ้ยเหงื่อออกเหงื่อออกร้อนเลยลูก ร้อนพี่เน่ร้อนเหงื่อออก เสื้อเปียกเลย
อืมสดร้อนๆ
ไปกินข้าวกับแม่ปะกินข้าวไหม
นี่นี่เพิ่นพาเขาไปในบ้านพอดีแม่บีเพิ่นต้มข้าวต้ม แล้วก็เลยเอาข้าวต้มนำแม่บีเพิ่นบ่อน สิเบิดถ้วยหนึ่ง เรียกว่าเฮ้ยบ่อนกับไข่น้ำพ่อเพิ่นนี่ละ เพิ่นกินมาตั้งแต่บ้านแล้วบ้านย่าแล้วก็เลย กินแล้วก็แล้วเนาะ พอดีเขาไปแม่บีเพิ่นต้มข้าวต้มแล้วพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่นั่นแหละ
แซ่บ เน่มาหาแม่เร็ว หาแม่มา โอ้ยนอนกิ่งแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ เอ๊ะ เอาแล้วทำไมทำไมทำไม ทำไม
อืม
ทำไมทำไม
กินสิแล้วเนาะพี่น้อง กินแบบบ้านๆทุ่งๆนั่นล่ะ
โอ้ยตาย
บักม่วงน้อยต้นของแพทย์ล่ะ เก็บรอบสุดท้ายแล้วเบิดแล้ว เหลือต้นนี้หน่วยเดียวม่วงอันอิหยังก่อน อิหยังนะ อิหยังแค่น้ำดอกไม้ แค่จำบ่ได้ นี่เนี่ย จะอาบน้ำให้สองรอบแล้ว เดี๋ยวก่อนที่เข้าบ้านเราจะอาบอีกเพราะว่า เพิ่นเล่นเหงื่อเพิ่นออกแล้วจ้ะพี่น้อง แค่อยากให้เพิ่นนอนสบายโต เดี๋ยวก็สิจับเพิ่นอาบน้ำอีกรอบนึง แล้วก็สิพาเพิ่นเข้าห้องเลยบ่ให้เพิ่นออกมาอีก
หมดเด้อหมดหมดหมด
ออกมาอีกเพิ่นก็สิมาเล่นเหงื่อออกอีก กะ สิได้อาบน้ำเพิ่นอีก เอานะมื้อคืนนี่ไฟดับเพื่อที่นอนได้ นอนแล้วแพก็พัดให้แพแพย้านยุงกัดแหมจ้ะแพย้านเพิ่นร้อนย้านยุงกัดแพก็เอาผ้ามาพัดให้ อ่า แต่ว่าไฟมันไฟมันคือไฟตกนี่แหมคือไฟตกน่ะมันมันหมุนค่อยๆแหมแต่ว่าพัดลมมันก็เย็นเย็นน้อยๆเนาะจ้ะแพก็เอามาใส่ทางท่อให้เพิ่นท่อให้เพิ่นแล้วบัดนี้อั่นอ่าเพิ่นก็นอนได้เพิ่นนอนได้บัดนี้ไฟมาประมาณ อู้ เกือบเที่ยงคืนบ่ แล้วอีกหมู่บ้านหนึ่งที่ที่แพไปถ่ายให้เบิ่งอะไฟบ่ทันได้มาอยู่เท่าปานเนี้ยพี่น้อง ไฟบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ ตั้งแต่มื้อวานเนี่ยตั้งแต่ ที่ฝนตกเมื่อวานเนี่ยเนี่ยฮอดขวบแล้วเนี่ยไฟบ่ทันได้มาอยู่จ้ะ หมู่บ้านที่หมู่บ้านที่ว่าหมู่บ้านยายตาหน่อย นี่ล่ะไฟบ่ทันได้มาอยู่ ที่ต้นไม้ใหญ่ล้มขวางทาง พายุ บ่รู้ว่ามันสิมาจักมื้อเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ แพภาวนามื้ออื่นขออย่าให้มีเพราะว่าแพสิเฮ็ดของ
แปะก่อนแปะก่อนแปะพ่อก่อน
ส่งให้พี่น้อง
แปะก่อนมาแปะพ่อก่อน แปะก่อน
อ่า เทิง ถ้าพายุมามันก็นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวโตนคนที่เพิ่นบ้านออกเล้าออก เพิ่นก็จักเพิ่นสิไปอยู่ไสเนาะเพิ่นก็อาจสิอยู่บ้านญาติบ้านนั้นเพิ่นละแต่ว่าข้าวของเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ น้ำใจเล็กๆน้อยๆ เราก็ มีให้เพิ่น
โอ้ลุกลุก
คนเราเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องร่วมบ้านร่วมหยัง ถามสารทุกข์สุกดิบกัน บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอก ขนาด ในตึกใหญ่ๆเขาก็ยังล้มได้เนาะพี่น้อง อันนี้บ้านนอกเราสังกะสี มันก็ต้องพัดต้องพังธรรมดาล่ะ แต่ว่า เจ็บใจก็ถ้าเจ็บใจก็เจ็บใจตรงเล้านี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเปียก ก็ต้องมาตากใหม่ แค่เห็นอั่น ที่ผ่านมาที่บ้านคนนั้น เขาจะโตนจะโตนเพิ่นออกเทิงเล้า ออกเทิงเรือน แล้วก็ ที่เหลือโตนหลายๆก็ หม้องร้านก๋วยเตี๋ยวที่ตาหน่อยว่าน่ะ หม้องร้านก๋วยเตี๋ยวตาเรื่องที่ตาหน่อยว่า ตู้แช่ตู้หยังของเลาก็ยังอยู่ในบ้านอยู่เลย ถ้าตกมาอีกมื้อแลงเนี่ยพังเบิด
ผู้ใด
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เฮ็ดใหม่น่ะ
โอ้
หาเหลือโตนเลาอยู่
ไปไปก่อน
ไปแล้วบ่
อืม
<laughs>
แปลนี่นี่อาบน้ำเจ้า
เพชรสิเอาเนเน่อาบน้ำแล้วเพชรสิพาเข้าบ้านเลย
อืมไปสวัสดีครับ